ในช่วงหนึ่ง BYD พยายามทดสอบรถยนต์รุ่นใหม่ในไทยอย่างหนักมาก ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือ BYD King Plug-in Hybrid ที่เป็นคอมแพคซีดานวิ่งทดสอบในไทย แม้มันไม่คลุมผ้าเพื่อทดสอบ แต่เป็นสัญญาณลับๆอย่างหนึ่งว่า BYD Thailand ต้องการรถยนต์ขุมพลัง Plug-in Hybrid ในไทยสักหนึ่งรุ่นแน่นอนครับ แต่จะเป็นรุ่นอะไร น่าจะสับขาหลอกกันได้ตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาผลิตกันแน่นะ แต่ภาพล่าสุดกลับมีผู้พบเห็น BYD ปริศนาคันหนึ่งที่วิ่งทดสอบเก็บข้อมูล แต่มาในครั้งนี้กลับคลุมผ้าด้วยพลาสติกสีดำทั้งคัน เราไม่แน่ใจว่าแหล่งที่มาภาพนี้มาจากที่ใด แต่คาดว่าน่าจะมาจาก EV Club Thailand Fanpage ซึ่งขอขอบคุณณที่นี้ครับ เมื่อเราแกะข้อมูลเส้นสายตัวรถกลับพบว่านี่เป็น byd seal 06 dm-i ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆในเดือนเมษายนปี 2024 ที่จีน ถ้ามาแบบนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงว่าอาจจะประกอบเมืองไทยหรือเปล่า เพราะที่ได้ยินมาก็คืออาจจะมี Plug-in Hybrid 2 รุ่นผลิตไทย เป็นรถเก๋ง1รุ่น และคาดว่าจะเป็นกระบะ1รุ่นด้วย และเราก็มีหลักฐานอีกชี้ชัดว่า byd seal 06 dm-i อาจมีเวอร์ชันพวงมาลัยขวาสำหรับตลาดเอเชีย ไทย และออสเตรเลียด้วย นั่นก็คือ BYD ได้จดสิทธิบัตรทางการค้า เพื่อทำตลาด Seal 06 dm-i ในญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าน่าจะเริ่มจำหน่ายในญี่ปุ่นประมาณช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ครับ เมื่อมีพวงมาลัยขวาก็แน่นอนว่าไทย ออสเตรเลีย อังกฤษ หรือที่อื่นที่เป็นพวงมาลัยขวา ก็มีสิทธิ์ได้ใช้ได้สูงมาก และยิ่งมีภาพ spy shot ที่แบบคลุมสักขนาดนั้น โอกาสที่ผลิตในไทยเนี่ยสูงมากเลยครับ หลายคนคงไม่ทราบว่า byd seal 06 dm-i มันคืออะไร จริงๆ แล้วมันเป็นรถซีรีส์ที่ต่อจากตระกูล BYD จินนะครับ แต่ว่าทำโมเดลใหม่ฐานล้อยาวขึ้น ความกว้างกว้างมากขึ้น เมื่อมองจากมิลลิเมตรตัวเลขเนี่ยจะประมาณ Camry หรือว่า Accord อาจจะสั้นและเล็กกว่า Accord เล็กน้อย แต่ว่าต้องรอดูคันจริงนิดนึง เพราะว่าเส้นสายตัวรถเนี่ยมันดูเรียบๆ สวยงาม และผมคิดว่ามันน่าจะสวยเกือบที่สุดของ BYD Sedan ในตอนนี้เลยนะครับ แต่ว่าสัดส่วนบางอย่างเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะมีอารมณ์เหมือนรถ C segment มากกว่าจะเป็นรถ D segment ก็คือมันยังไม่ดูสง่างามเท่ากับพวก Camry หรือว่า Accord ที่ 2 คันนั้นมันจะดูบึกๆ ใหญ่ๆกว่านะครับ ต้องรอดูคันจริงจริงๆ มาดูมิติตัวเลขกันความยาวเขา 4,830 มิลลิเมตร กว้าง 1,875 มิลลิเมตร สูง 1,495 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,790 มิลลิเมตร ขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นกว่าจินเนี่ยจะมีการยืนยันว่าภายในเนี่ยจะกว้างขวางขึ้นและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารนะครับ ส่วนตัวคิดว่าคิดถูกที่จะเอาตัวนี้มาประกอบในไทย เรามาดูสเปคของ Seal 06 dm-i ที่ประเทศจีนดีกว่านะครับ มีออปชันอะไรโดดเด่นบ้าง เริ่มจากระบบกันสะเทือนอิสระ MacPherson Strut ด้านหน้า ด้านท้ายไม่ใช่ Torsion Beam นะครับ แต่เป็น E-Type 4 Link กระจังหน้าแบบ Active Grille กุญแจรถยนต์แบบ NFC บนสมาร์ทโฟน ระบบ ETC ติดตั้งจากโรงงาน อันนี้เดี๋ยวรอขยายความก่อนนะครับในคลิปถัดไป หน้าจอแสดงผลแบบหมุนได้ 15.6 นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์สีขนาด 8.8 นิ้ว ถุงลมนิรภัย 6 จุด ระบบการจ่ายไฟ VTOL กล้องส่องถอยหลัง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์ด้านหลัง ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง ลำโพงก็มีให้เลือกทั้ง 6 จุด และตัวท็อปก็มี 8 จุดนะครับ สำหรับรุ่น High End มาพร้อมอุปกรณ์เพิ่มเติม ได้แก่ สามารถวิ่งในโหมดรถไฟฟ้า 120 กิโลเมตร โอ้ จุใจมาก ๆ เลยนะครับ ระบบชาร์จไฟ DC 22 กิโลวัตต์ และ AC 6.6 กิโลวัตต์ หลังคาพาโนรามิก ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 D Pilot เบาะผู้โดยสารปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง กล้องบันทึกการขับขี่ สำหรับรุ่น Top of the Top รุ่นสูงสุดเลยนะครับ ก็จะมีล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ระบบเสียง 8 ลำโพงแบบ 2 โซนนะครับ ระบบระบายอากาศและทำความร้อนที่เบาะหน้า เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมบันทึกความจำ มาถึงไฮไลท์เด็ดสุดเลยครับ BYD Seal 06 dm-i คือขุมพลัง Plug-in Hybrid DMI Gen ที่ 5 แล้วใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งประกบด้วยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นระบบธรรมดา เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลัง 99 แรงม้า แรงบิด 126 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ eCVT สำหรับตัวเกรดล่างๆนะครับ จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม 161 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.9 วินาที สามารถวิ่งในโหมด EV นะครับ WLTC ก็ได้ประมาณ 60 กิโลเมตรกันเลยนะครับ ไม่อยากเอา CLTC มาบอกนะ เพราะว่า CLTC เนี่ยมันจะตัวเลขมันเยอะแต่ใช้งานจริงก็อีกแบบครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือรุ่นท็อปๆจนถึง High End เลยนะครับ จะอัปเกรดขุมพลังเป็น 215 แรงม้า แรงบิด 260 นิวตันเมตร แต่แปลกมากๆ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย วิ่งได้ 7.5 วินาที ต่างกันไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ไฮไลท์เด็ดสุดๆเลยคือ ถ้าวิ่งใน EV โหมดเนี่ย จะวิ่งได้ถึง 90 กิโลเมตรในโหมด WLTC นะครับ และถ้าวิ่งในโหมด CLTC ก็จะมีตัวเลข 120 กิโลเมตร ฟังดูน่าสนใจดีไหมล่ะครับ ในส่วนวิเคราะห์ของเรานั้น ถ้า BYD Thailand คิดจะเอาตัว byd seal 06 dm-i มาประกอบขายในไทย มันก็มีอะไรที่น่าฉงนไม่น้อยเลย คือบอกตรงๆว่ารถซีดานคันนี้ ขนาดตัวถังก็เหลื่อมกับ byd Seal แล้ว ภาพลักษณ์ตัวรถเองก็ดูสง่างามกว่า Seal อยู่ด้วย ถ้าเกิดเอาตัวนี้ประกอบขายในไทย เรามีคำถามอย่างหนึ่งว่า มันไม่กินกันเองกับ byd Seal หรอกหรือ ในกรณีที่ Seal ยังทำตลาดกันอยู่ครับ บางคนอาจจะเถียงว่ามันต่างกันที่ดีไซน์กับขุมพลัง ลูกค้าแยกแยะออกได้ แต่ในความเป็นจริงโลกแห่งความจริงมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่ขายได้ และตัวหนึ่งที่จะขายไม่ออกเลย ซึ่งเป็นโลกของระบบทุนนิยมและก็ขนาดตลาดรถเมืองไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับในจีนเลย ในกรณีนี้เรามองว่า byd Seal อาจจะเสียเปรียบด้านความสดใหม่ และบางคนรู้สึกว่าขุมพลัง Plug-in Hybrid น่าจะตอบชีวิตคนไทยได้มากกว่า EV ล้วนๆ 100% เลยครับ และก็น่าสนใจว่าจะทำราคาเท่าไหร่ดี เพราะขนาดตัวถังเนี่ยใกล้กันเลย แต่ดูเหมือนว่า BYD จะอยากลุยตลาด Plug-in Hybrid ในไทยอย่างจริงจัง ก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งว่า ราคา Seal 06 dm-i เนี่ยอาจจะต่ำกว่า byd Seal EV แท้ๆก็ได้ ไม่แน่ครับ อนาคตเราอาจจะเห็นรถซีดานคันนี้ราคาแค่ 700,000 800,000 บาท หรือท็อปสุด 900,000 ไม่เกิน 1 ล้านก็ได้ครับ ถ้ามองจากโครงสร้างของราคาปัจจุบันวันนี้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย BYD Sealion 6 ทำราคารุ่นล่าง 900,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ดังนั้นรถซีดานอาจจะต้องมีราคาต่ำกว่า Sealion 6 อาจจะเริ่มที่ 799,000 บาทก็ได้ เพราะรู้สึกว่า BYD Thailand อยากจะสอยยอดขายในไทยเต็มทนแล้วครับ ต้องจับตาดูกันว่าเขาจะประสบความสำเร็จไปได้ไกลกว่าปัจจุบันแค่ไหน เพราะได้ยินมาว่า Sealion 6 เนี่ยก็ยอดใช้ได้เลยครับ